สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะคะ ชุด6ชุด12ตัวของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ชุด 12 ตัวแนวทางเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1นะคะ ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ 02 04 05 06 24 49 51 62 74 82 83 และ 86 ค่ะ เลข0มาเยอะเลยนะคะ ชุด 12 ตัว ส่วนชุด 6 ตัวก็มี 70 นะคะ ที่มีเลข 0 ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีรางวัลก็ออก มีเลข 0 ทุกงวดเลยนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่างวดนี้จะมีเลข 0 อีกไหม ชอบเลข 5 เลข 3 นะคะ งวดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ชุดนี้ที่มีเลข 3 ก็จะมี 83 ค่ะ ที่มีเลข 5 ก็จะมี 51 และ 05 นะคะ ชอบเลข 5 เลข 8 เลข 3 แนวนี้ค่ะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ พอใกล้วัน เราค่อยมาเน้นกันอีกทีนะคะ ตอนสรุป หวยรัฐบาลไทย เลข 4 ก็มี 24 49 และ 74 อ๋อ มี 04 ด้วยนะคะ เลข 4 ก็มาหลายเลขเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นกันอีกทีตอนสรุปนะคะ วันนี้ก็เอาชุด12ตัวแนวทางเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1มาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ ไว้พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ